สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 2 ถึง 16 ธันวาคมนะครับของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วเนี่ย ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดไปแล้วฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนี่ยแต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะขอให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆกับของใครบางคนนะครับแล้วก็มีความเสียดายคนคนนั้นอยากให้เขาคนนั้นกลับมาในความสัมพันธ์แต่เพียงแต่ว่า ในสิ่งที่คุณมอบไปเขาไม่คนเขาคนนั้นเขาไม่ได้สนใจไม่ได้มาแค่ไม่ได้อะไรเลย คุณก็รู้สึกว่า คุณก็พยายามถึงจุดนึงแล้วนะแต่แม่งแบบว่า ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะในเมื่อไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ยคุณเลยมองว่าในเมื่อฉันพยายามเต็มที่แล้วพยายามเต็มที่แล้ว ทั้งทำทั้งพยายามถ้าเกิดไม่ดีขึ้นฉันก็จะขอยอมแพ้แล้วปลีกตัวไปเดินทางของฉันดีกว่า แล้วเขาล่ะไม่ใช่สิ <laughs> แล้วปัจจุบันเราเป็นยังไงปัจจุบันคือช่วงประมาณวันที่1 ธันวาคมเนาะเป็นยังไงบ้างปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์ก็ยังต้องมีการพบเจอนู่นเนี่ยกันอยู่บ้างเนาะแต่เพียงแต่ว่า คุณเองจะค่อนข้างนิ่งเฉยกับเขาไปนะคุณเองจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันขอไปทำ ธุระส่วนตัวไปทำนู่นทำนี่ดีกว่านะครับ ไปมองหาความสุขใหม่ๆดีกว่าเพราะว่าฉัน ไม่อยากไปเสียแรงกับคนที่เขาไม่มีการ ไม่ไปเสียแรงกับคนที่ ทำอะไรไปก็ไม่ดีขึ้นอ่ะฉะนั้นคุณก็รู้สึก ปล่อยวางมากขึ้นเขาเองก็รู้สึกปล่อยวางมากขึ้นเขาคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณเขาก็ไม่สนเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าพอมีข่าวข่าวคุณก็อดติดตามข่าวข่าวเขาไม่ได้ยังมีข่าวข่าวเขามาถึงหูคุณอยู่อ่ะแล้วคุณก็อดฟังไม่ได้นะมันเป็นลักษณะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คุณเองก็รู้สึกเหนื่อยแล้วล่ะรู้สึกไม่อยากพยายามรู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วเพราะดูว่าความรักระหว่างคุณกับเขามันไม่สามารถพัฒนาได้เลยจริงๆฉะนั้นคุณก็รู้สึกอยากปล่อยแล้วเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วกันฉันเองก็ไม่อยากไปสนใจแล้วเพราะฉันเองก็มีดีเหมือนกันฉันเองก็มีทางเลือกอื่นมีคนอื่นให้สามารถเดินไปได้เหมือนกันฉะนั้น ก็ขอคุยแล้วกันถ้าเกิดมีอะไรมาก็คุยดีๆต่อไปแต่แล้วก็ไม่ได้อยากคิดอยากหวังพัฒนานะเป็นการถ้าเจอหน้าก็คุยดีได้แต่ในใจเริ่มถอยห่างเป็นลักษณะนั้น แต่เขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่า ถ้าคุณทำอะไรก็เรื่องของคุณละกันเพราะเขาเองก็ไม่อยากพยายามในความสัมพันธ์นี้นะครับเพราะคุณเขาอะค่อนข้างปิดใจอะเขามีความไม่เชื่อใจแล้วปิดใจกับตัวคุณไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะฉะนั้นเขารู้สึกว่า คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณละกันเขาก็ไม่ค่อยสนใจนะคะเขารู้สึกว่าปล่อยวางทำเหอะทำอะไรจะทำอะไรเรื่องอะไรจะทำอะไรจะไปมีใครก็เรื่องของคุณฉันไม่สนใจมันเป็นความรู้สึกแบบไม่สนใจเลยเข้ามาหนักมากๆเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตเนี่ยระหว่างวันที่2ถึง16ธันวาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่2ถึง8ธันวาคม ไพ่ชุดด้านล่างคำทำนายระหว่างวันที่9ถึง16ธันวาคม โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศี พฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู2ถึง10 2ถึง8ธันวาคมก่อนละกันพฤษภเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คุณก็รู้สึกเบื่อละเบื่อในความสัมพันธ์นี้มากๆแล้ว ไม่อยากสนใจไม่อยากไปยุ่งจะเป็นยังไงก็เป็นไปเถอะฉันปล่อยวางแล้วนะแต่ในใจก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่รู้สึกว่ามันเสียเวลาที่ผ่านมาที่ทำทุกอย่างมันเสียเวลาจังเลยกับคนคนนี้ทำไมเขาคุณมีคำถามขึ้นในใจว่าทำไมเขาไม่คิดบ้างเลยหรอที่ผ่านมานะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายแต่เพียงว่าคุณก็พยายามยอมรับความจริงค่อนข้างเยอะขึ้นมากๆเลยเนาะ นะครับรู้สึกว่าถ้าจะเสียคนนี้ไปก็ต้องปล่อยวางอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วระหว่างวันที่9ถึง16ธันวาคมล่ะชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างเคยเนาะ ในช่วงนี้คุณก็รู้สึกเป็นอาการดาวๆช่วงนี้ชาวพฤษภจะมีอาการดาวเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะเพราะว่า คุณอาจจะได้เห็นข่าวคราวได้เห็นพฤติกรรมของเขาเนี่ยที่ค่อนข้าง มีอาการไม่แยแสหรือไม่สนใจคุณเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะถึงแม้คุณจะพยายามพูดดีหรือทำดีอะไรกับเขาเนี่ยเขาเองจะเหมือนแบบรำคาญไม่ค่อยเห็นคุณค่าคุณมากๆเลยมันทำให้คุณค่อนข้าง เหนื่อยอะนะเหนื่อยและปิดใจไปปิดใจค่อนข้างเยอะนะครับรู้สึกเหนื่อยจนมันด้านชามากๆเลยเนาะแล้วช่วงนี้เองชาวพฤษภจ๋าไม่ต้องเศร้าไปเนาะมันจะมีคนเข้ามารู้จักคนนะเกิดขึ้นแล้วก็ยินดีด้วยประมาณ 40% ของชาวพฤษภเนี่ยจะมีคนเข้ามาคนนี้สามารถเป็นคนใหม่ของคุณได้มีการดาวเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจาก 40% นะอีก 60% ยังเป็นเหมือนเดิมยังไม่หลุดพ้นจากวงโคจรนี้แต่ 40% 60 ไม่หลุด 40 เจอคนใหม่แล้วคนใหม่เนี่ย ไปได้ด้วยนะยินดีด้วยนะจ๊ะจะเจอจากการเดินทางเนาะคนคนนี้ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่เจอคนใหม่เนี่ย มันค่อนข้างเดี๋ยวดูให้ว่าไปได้ไกลไหมเนาะ ยินดีด้วยค่ะ 40% ยินดีด้วยนะจ๊ะคนใหม่มากระชากคุณออกจากหลุมมากๆเลยนะเนาะก็ยินดีกับคนที่หลุดออกมาด้วยนะครับแต่คนที่ไม่หลุดเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อใจไปเดี๋ยวประมาณปีหน้าเนี่ยประมาณช่วงกุมภามีนาเนี่ยมันจะมีพลังงานที่ดีเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จบการดูดวงชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ